เปิดบริษัททัวร์ทำไมต้องโดนบังคับทำประกันนักท่องเที่ยวประกันมัคคุเทศก์ด้วยอาจารย์
ค่ะ ทำไมถึงต้องบังคับใช่ไหมคะคำตอบก็คือแล้วถ้าไม่บังคับเวลาเกิดนักท่องเที่ยวของคุณเข้ามาใช้บริการของคุณแล้วเกิดอุบัติเหตุคุณจะต้องทำอย่างไรใครจะเป็นคนชดใช้ให้กับลูกค้าคุณคะแล้วใครเป็นคนจ่ายให้กับลูกค้าของคุณคะแบบนี้ไม่แฟร์ค่ะฉะนั้นทางททท.กับคปภ.ก็เลยร่วมมือกันในการที่จะบังคับให้บริษัททัวร์เคาน์เตอร์ทัวร์หรือกิจกรรมต่างๆที่เป็นการบริการให้กับลูกค้านักท่องเที่ยวทั้งทั้งหลายให้มีการบังคับทำประกันนักท่องเที่ยวหรือประกันมัคคุเทศก์นี่แหละค่ะเพราะเวลาเกิดเหตุเคลมประกันก็จะคุ้มครองให้กับคุณรู้ไหมคะค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ค่ารักษาพยาบาล ห้าแสน บาทต่อทุนประกัน หนึ่งล้านบาทด้วยแค่นี้คุณคิดว่าราคาเบี้ยต่อหัวก็ไม่แพงด้วยเช่นกันนี่แหละค่ะผลดีของการทำประกันฉะนั้นททท.กับคปภ.ก็ต้องบังคับให้คุณทำประกันนักท่องเที่ยวหรือประกันมัคคุเทศก์นี่คือการบังคับต้องทำนะจ๊ะอ่ะคำถามถัดไปค่ะ